หมอยาตายเพราะยาจริงไหม ใครจะเชื่อว่าบรรพบุรุษของแพทย์แผนจีนเกิดจากคนคนหนึ่งที่ยอมเอาชีวิตเป็นเดิมพัน ตำนานเล่าว่าเสินหนง เทพแห่งการเกษตร บิดาแห่งสมุนไพรจีน ได้สอนผู้คนให้รู้จักการหว่านพืช ปลูกผัก และที่สำคัญคือการใช้สมุนไพรเป็นยา เขาไม่เพียงแค่แนะนำ แต่ยังลงมือชิมเองวันละเกือบ เจ็ดสิบ ชนิด ซึ่งบางครั้งก็ทำให้ปากชา ท้องบิด แต่ทุกครั้งเขาจะจดจำฤทธิ์ของมัน และจดบันทึกไว้ว่าตัวนี้ใช้รักษาอะไร หรือตัวไหนมีอันตรายอะไรบ้าง แต่จนกระทั่งวันหนึ่งเขาได้กินสมุนไพรพิษ ทำให้ลำไส้แตกและเสียชีวิตจริงๆ แต่การจากไปของเขานะคะ ก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของตำรายาจีนที่ยิ่งใหญ่เล่มแรก และยังใช้มาถึงทุกวันนี้ค่ะ นั่นก็คือตำราเสินหนงเปิ่นเฉาจริงค่ะ เพื่อนๆคนไหนเคยเห็นตำราเล่มนี้กันบ้าง แล้วทุกคนคิดยังไงถ้าไม่มีเสินหนง ยาจีนตอนนี้จะเป็นยังไงบ้าง คอมเมนต์มาคุยกันได้ค่ะ